เมี่ยงปลาทู พร้อมเครื่องเคียง
อร่อยที่สุดในสามโลก
มาอีกแล้วครับท่านวันนี้ทำเป็นเมนูง่ายๆแล้วกันนะครับก็ไม่ใช่กับแกล้มเป็นเมนูทานแทนข้าวทานแทนทานเล่นนะครับวันนี้ทำเมี่ยงปลาทูนี่ปลาทูทอดมาเรียบร้อยแล้วเครื่องเคียงจัดไว้เรียบร้อยแล้วเหลือทำน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับก็คือ เมี่ยงปลาทูอ่ะมันสำคัญที่น้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวก็มาลงมือทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ทานมื้อเที่ยงนะครับผมร้อนๆเลย ครับผม นี่ขั้นตอนแรกเราก็โขลกไอ้นี่ก่อนถั่วตัดนะครับถั่วตัดเอาไปโขลกก่อน นี่แค่นี้เดี๋ยวเราตักแยกออกไว้ก่อน นี่ต่อไปก็พริกกับกระเทียมนะครับใส่ลงไปโขลก นี่แหลกละเดี๋ยวปรุงรสกันเลย นี่น้ำปลา ใส่ไป2 ช้อน2 ช้อน มะนาวนี่ก็เปรี้ยวตามชอบเลย นี่น้ำเยอะ นี่ ใส่ไปสักนิดหนึ่งผงนัวผงชูรสแล้วแต่ชอบเลยใส่ไป เสร็จแล้วก็ถั่วที่เราโขลกไว้นี่ใส่ลงไป ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับแต่ผมเอาหวานจากถั่วตัดพอนะครับแล้วแต่นะอันนี้นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วนี้เราจะเติม มันเอาข้นไปนะครับเติมน้ำร้อนไปนิดนึง หลังจากนั้นก็ต้นหอมผักชีใส่ไปนิดนึงเพื่อความหอมนะครับผม นี่ แค่นี้ชิมรสชาติตามที่ชอบ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมี่ยงปลาทูนะครับนี่น้ำจิ้มรสเด็ดเลยทำง่ายๆนี่เครื่องเคียงนี่ของผมก็มีถั่วลิสงนี่ขิงซอยหอมแดงซอยแล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็นี่เป็นมะนาวซอยนะครับนี่ ผักก็ตามชอบเลยนี่แบบนี้ผักตามชอบเลย ก็ไม่เสียเวลาละมื้อเที่ยงเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย เรียบร้อยครับท่านเมนูง่ายๆนะครับมาเลยลุยนะครับมื้อเที่ยงจัดไปนะครับผม นี่ผักเยอะแยะเลยเลือกเอา นี่ปลาทู ขนมจีนใส่ลงไป คำใหญ่ๆนะครับเครื่องเคียงเนี่ยจับสิครับรออะไรอยู่ นี่ เครื่องเคียงใส่ลงไป เครื่องเคียงเยอะๆน้ำจิ้ม มาครับผมคำใหญ่ๆ เต็มปากแล้วทีเนี้ย ถึงรสชาติ เดี๋ยวผมกินต่อแต่ว่า เดี๋ยวคลิปมันยาวโชว์แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับ โอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับก็ เหมือนเดิมติดตามกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ